วันนี้บริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มา ที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะคะเพื่อมามอบหน้ากากอนามัยค่ะตามตามโครงการที่เป็นดำริของประธานกรรมการบริหารของบริษัทคือนาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีรยานนท์นะคะที่จะมอบหน้ากากอนามัยตามโครงการ SkyMed New Gen ปันน้ำใจสู่สังคมมอบหน้ากากอนามัยจำนวนห้าล้านชิ้นทั่วประเทศค่ะ
ในการมาครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับในการมามอบครั้งนี้
ก็รู้สึก ปลื้มปิติมากนะคะวันนี้ได้เจอ ผู้บริหารของโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ มาให้การต้อนรับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะก็ได้ทราบว่านอกจากโรงพยาบาลนี้จะรักษาผู้ป่วยทางจิตเวชแล้วยังรักษาผู้ป่วยทางด้านโรคเอดส์ด้วยแล้วก็มีความขาดแคลนหน้ากากอนามัยเป็นอย่างมากนะคะวันนี้ก็เลยก็เลยร้องขอมาที่ทางบริษัทแล้วก็วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางบริษัทได้มามอบหน้ากากอนามัยในครั้งนี้ค่ะ
อยากให้ฝากถึงคนที่ต้องการหน้ากากอนามัย หน่อยครับว่า
ก็อยาก จะเชิญชวนทุกท่านนะคะ หน่วยงานไหนหรือบุคคลท่านไหนจากหน่วยงานไหนถ้ามีความต้องการหน้ากากอนามัยก็สามารถแจ้งมาที่บริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงได้นะคะก็เรามีความยินดีที่จะนำหน้ากากอนามัยไปแจกแก่ผู้ที่มีความต้องการแล้วก็มีการมีความขาดแคลนในด้านนี้ค่ะ